ความรัก เป็นสิ่งที่ คน แทบทุกคนโหยหา อยากจะมี อยากจะได้ อยากจะอยู่ในความรัก แต่ เมื่อมีความรักมาแล้ว ไม่นานหลายๆคู่ ก็ขมขื่นเป็นทุกข์ จากคนที่เคยรู้สึกว่า รักกันมาก เหมือนจะกินกันได้ แต่พออยู่ด้วยกัน ไม่นาน มันก็เปลี่ยนไป รู้สึก ทะเลาะเบาะแว้งกัน รู้สึกไม่ไว้ใจกัน รู้สึก เป็นทุกข์กับการหึงหวงบ้าง การหวาดระแวงบ้าง ทำให้เห็นว่า คนที่รักแล้วเป็นสุขเนี่ย มันก็มีพอสมควร แต่คนที่รักแล้วเป็นทุกข์เนี่ย ก็มีมากทีเดียว มันทำให้ ผมกลับมาคิดว่า ความรักที่ทำให้เป็นสุข ทำไมมันจึงมี ไม่มากนัก คู่ชีวิตที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยความ สนุกสนานเพลิดเพลิน กันจริงๆเนี่ยมันมีให้เห็นแต่ก็ไม่มากเท่าที่ควร อะไรทำให้ความรัก มีปัญหาแบบนั้น เราจะออกแบบความรัก ให้มัน สดใหม่ มีชีวิตชีวา มีความตื่นเต้นตลอดเวลา เป็นไปได้ไหม หรือว่า ความรัก เป็นพรหมลิขิต เป็นสิ่งที่ฟ้าดินกำหนดมาแล้ว เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ นี่คือโจทย์ ที่ผมเคย ทุกข์ทรมาน เคยใช้เวลาคิดเรื่องนี้มายาวนานมากทีเดียว ซึ่ง เวลาที่เสียไปเนี่ยผมเห็นว่ามีค่า ก็เลยอยากจะเล่า แบ่งปันกันฟัง เพื่อว่าคนอื่นอาจจะเอาไป พัฒนาต่อยอด ทำให้ความรักสนุกกว่านี้ มันกว่านี้ ดีกว่านี้ ได้ไหม อันนี้คือ สิ่งที่อยากจะคุยในวันนี้ คือเรื่องความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่ ผมโหยหามาตลอดชีวิต เพราะ ผมเป็นคน ที่ขี้อายมากไม่กล้าคุยเรื่อง ไม่กล้าคุยกับผู้หญิง ความขี้อายนี่มันเกิดจาก ความรู้สึกด้อย ที่เติบโตมา โดยไม่มีอะไรเลย เติบโตมากับความยากจน ด้อยการศึกษา เป็นคนที่อยู่ในถิ่นที่กันดาร มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองนี่ด้อยกว่าคนอื่น ไม่กล้าทำนั่นไม่กล้าทำนี่ไม่กล้าพูดนั่นไม่กล้าพูดนี่ อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหามายาวนานในชีวิต ของผม และทำให้ผมเนี่ย ไม่มีแฟน มายาวนานมากจนเกือบสามสิบปีครับ ซึ่ง มันเป็นความทุกข์ ที่ลึกซึ้งและยาวนานมาก การที่คนคนหนึ่ง อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่มาอยู่ด้วย แล้วก็เป็นคู่ชีวิตกันอยู่ด้วยกันได้ แบบ มีความสุขแบบเข้าใจกันเนี่ยอยากจะมีอย่างนั้น แต่ ก็ไม่สามารถที่จะหาใครมาอยู่ด้วยได้ เพราะความรู้สึกด้อยในตัวเองว่าหน้าตาไม่ดี ดั้งไม่โด่ง กรามใหญ่ผิวคล้ำ หัวไม่สวย เป็นคนไม่ฉลาดไม่มีเงิน อันนี้คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกอายที่จะไปพูดกับผู้หญิงว่า เราชอบเขานะ ไม่กล้าพูดกลัวเขาจะบอกว่า ตัวเองยังไม่มีอะไรเลยอะ แล้วจะมา รักคนอื่นได้ยังไงแล้วจะมาดูแลคนอื่นได้ยังไงตัวเองยังดูแลตัวเองไม่รอด อันนี้คือภาพที่เคยรู้สึกในสมัยก่อน มันทำให้ผม รู้สึกแย่มาก รู้สึกโดดเดี่ยวเหงา บางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่า โลกใบนี้มีผมอยู่คนเดียว คนเยอะมากไปไหนก็มีแต่คนเต็มไปหมดเลย แต่มันจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เพราะ คุยกับใครไม่ได้จริงๆแม้จะอยู่กับคนเยอะแต่เราไม่ได้สามารถที่จะคุยกับคนแต่ละคนได้อย่างลึกซึ้งหรือเข้าใจกันจริงๆได้ อันนี้เป็นความทุกข์ทรมานที่กัดกินใจผมมายาวนานมาก ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผมกลายเป็นคนที่อกหัก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่ง ผมก็คิดว่าไม่มีคนไม่น้อยเหมือนกันที่เป็นเหมือนผม ไม่งั้นสายันสัญญาคงไม่ดัง เพราะสายันสัญญาก็ขายแต่เพลงเกี่ยวกับอกหัก อกหักตลอดเลยอะ สายันสัญญาก็เลยดังทะลุฟ้าเลยเพราะว่ามันมีคนเหมือนผมเยอะ ผมก็เลยต้องฟังเพลงเศร้าๆของเขาแล้วก็รู้สึกเศร้า บางครั้งก็นั่งร้องไห้คนเดียวน้ำตาซึมครับ สงสารตัวเอง และสลดสังเวชกับชีวิตตัวเองที่เกิดมาทำไมมันด้อยขนาดนี้ นี่คือ ภาพ ที่ผ่านมา ในที่สุด ผมก็เริ่มมาคิดว่า เราจะสร้างความรัก ที่ไม่เป็นทุกข์ได้ไหม ถ้าเราจะฝืนพรหมลิขิตเนี่ย เป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะอยู่เหนือโชคชะตา เป็นไปได้ไหม เพราะคำว่าโชคชะตาหรือพรหมลิขิตก็คือการปล่อย ปล่อยมันไปโดยไม่จัดการนั่นเอง แต่ เรารู้สึกว่ามันไม่สนุก เราอยากจะเปลี่ยนแปลง เราอยากจะแก้ไขโชคชะตาของตัวเองโดยไม่ต้องไปทำ พิธีกรรมอะไรใดทั้งสิ้นแต่เราจะเปลี่ยนตัวเอง ผมก็มานั่ง ใคร่ครวญเรื่องความรักว่ามันคืออะไร มันคืออะไร เท่าที่ผ่านมาในเวลาคิดดูแล้วผมก็เริ่มเห็นว่า เวลาเราพูดถึงความรัก เรามักจะพูดเรามักจะคิดถึงการที่เราเป็นเจ้าของใครสักคนหนึ่ง ถ้ารักใครก็หมายความว่าเราเป็นเจ้าของคนคนนั้น คนคนนั้นก็ต้องเป็นของเราตลอด นี่คือความรู้สึก แต่มา คิดดูอีกทีหนึ่งว่าการที่เรา รู้สึกว่า ความรักหมายถึงการเป็นเจ้าของใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันถูกต้องแล้วเหรอ มันเป็นจริงได้แค่ไหนในสภาพปกติในภาคปฏิบัติ เพราะว่าคนแต่ละคนก็มี ใจเป็นของตัวเอง ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเกย์หรือเป็นเลสเบี้ยน ต่างคนก็ต่างมีใจเป็นของตัวเอง และทุกคนก็อยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองเสมอ ทีเนี้ย ถ้าเราชอบคนเนี้ย แต่เขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้ เราชอบเขาเพราะอะไร ผมก็กลับมาถามตัวเองว่าเราชอบเขาเพราะอะไรเรารักเขาเพราะอะไร ก็จะพบว่าจริงๆแล้วเวลาเรารักใครสักคนเนี่ยหมายความว่าเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่มีแต่คนนั้นมี อย่างผมชอบผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่ ขี้เล่นสนุก ในความเป็นจริงแล้วก็คือ ผมขาดความสนุก ขาดความขี้เล่น เป็นคนที่ ชอบเศร้า ชอบซีเรียส ชอบจริงจังเกินไป ฉะนั้นผมจึงอยากได้ คุณลักษณะนั้นมาเติมเต็มสิ่งที่ผมขาดไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่า จริงๆแล้วเวลาเราบอกว่าเรารักใครสักคนเนี่ยหมายความว่าเราต้องการส่วนที่ดี ส่วนที่เราขาดจากคนนั้น ซึ่งเขาเป็นคนที่มีส่วนที่เราขาดเอามาเติมส่วนเรา หรือบางที เรารู้สึกว่า เรา เป็นคนที่ ไม่มีระเบียบเรียบร้อยไม่มี การจัดการอะไรเลย แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจัดการดีมากเราก็จะหลงรักเขาตรงนั้น อันนี้คือความรู้สึกที่ขาดที่เรามีเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ มีบทบาทแรงที่สุดก็คือความต้องการที่จะ มีเซ็ก กับคนคนนั้น คนคนนั้นอาจจะหน้าตายั่วยวนทำให้เราอยากมีเซ็กด้วยอยากจะสืบพันธุ์กับคนคนนี้ อันนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากครอบครองเขาเราอยากจะสืบพันธุ์กับเขาแต่เพียงผู้เดียวอะไรทำนองนี้ อันนี้คือ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า นี่คือความหมายของความรัก ที่ผมรู้สึก และผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้สึกอย่างนี้ด้วย ซึ่งความรู้สึกอย่างนี้ โอกาสที่จะ สมดุลกันระหว่าง คนสองคนเนี่ย ก็มีน้อยลงเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกัน แต่ละคนก็มีความฝันที่แตกต่างกัน ดังนั้น เวลาแต่งงานกันเสร็จปุ๊บ มันจึงอยู่ด้วยกันนานไม่ได้เพราะว่าลึกๆแล้ว ความต้องการตรงนั้นมันต่างกัน มองดูภาพกว้างทั้งหมดก็จะทำให้เห็นว่า เวลาเราพูดถึงว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเราอยากครอบครองเขา อยากเป็นเจ้าของเขา ถ้ามองอีกแง่หนึ่งว่า ถ้ารักโดยไม่ครอบครองเลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือแค่อยากจะชื่นชมสิ่งที่เขาเป็น อยากจะชื่นชมสิ่งที่เขามีอยู่ แต่ไม่จำเป็นต้องครอบครอง เหมือนกับการมองเห็นดอกไม้สวยๆเนี่ย เราเห็นว่าดอกไม้นี่มันสวยมาก มันหอมมาก มันงดงามมาก แต่เราไม่ต้องเด็ดมาเลยได้ไหม ปล่อยให้มันงดงามอยู่ตรงนั้นนะ แล้วเราก็ชื่นชมมัน ผมเริ่มคิดอย่างนี้ บ่อยขึ้นหลังจากนั้น แล้วผมก็เริ่มเห็นว่า ก็เริ่มฝึกว่า เราจะ แค่ชื่นชมกับความงามของผู้หญิงแต่ละคนที่ผมแอบรักเขา โดยไม่ต้องคิดที่จะเป็นเจ้าของเขา ได้ไหม เริ่มต้นฝึกครับ ฝึกที่จะมองแบบนี้ ฝึกที่จะคิดแบบนี้ มันก็เป็นความเพลิดเพลินอีกแบบหนึ่ง ที่เราได้เห็น ผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่ง ได้เป็นสิ่งที่เขาเป็น และเราก็ชื่นชมเขา จนกระทั่งเขาเปลี่ยนไปก็คือแต่งงานไปเขาไม่ได้เป็นเหมือนเดิม เราก็ ถือว่าจบ เราก็เริ่ม คิดกับคนใหม่ต่อไปเรื่อยๆ โดยวิธีนี้ทำให้ผมเริ่มรู้สึกถึงความเบา ความง่าย ในการที่เรารู้สึกว่า เราได้รักใครสักคนหนึ่งนะ แต่มันไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องรักเราตอบ เราแค่แอบรักเท่านั้นเอง แอบชื่นชม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ชโลมใจคนที่มีปัญหาอย่างผม ทำให้ อยู่ได้ แล้วก็มีความพอใจ ในระดับหนึ่ง จนกระทั่ง ต่อมา ผมก็ได้ กลับไปอยู่บ้าน ไปทำสวนทำไร่ทำนา แต่ก่อนนี้ผมไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองด้อย ตัวเองยากจนตัวเองโง่ตัวเองไม่ฉลาด เป็นคนที่ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองเลย ความมั่นใจในตัวเองไม่มีเลย อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผม ไม่มี คู่ชีวิต จนกระทั่งผม ออกไปอยู่ หมู่บ้าน แล้วก็เริ่ม ปลูกผักทำสวนเริ่มหาอาหารกินเองได้หลังจากนั้น ความรู้สึกภาคภูมิใจมันเริ่มก่อตัวขึ้นว่า เราพึ่งตนเองได้นะ พึ่งตนเองได้เราไม่ต้องง้อใครเราไม่ต้องกลัวใครไม่ต้องอายใคร เพราะเราไม่ได้ขอใคร เราผลิตอาหารของเราเองเราทำนาของเราเองเราสร้างกระท่อมอยู่เองเราไม่ต้อง ไปง้อใคร พอความรู้สึกอย่างนี้เติบโตขึ้นในใจมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากนั้นชีวิตผมก็เปลี่ยนไป ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองสูงมากขึ้น กล้าที่จะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ พอความมั่นใจเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ปรากฏว่ามี ผู้หญิง เข้ามาหา และก็ อยากจะแต่งงานด้วย ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่า จริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะเป็นโสดตลอดชีวิตในช่วงนั้น เพราะ ผมรู้สึกว่ายังไงก็หาคู่ชีวิตไม่ได้ในชีวิตนี้ ก็เลย เชื่อคำของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ชีวิตพรหมจรรย์ประเสริฐสุด ก็เลยฝึกที่จะเป็นพรหมจรรย์ก็คือไม่แต่งงาน ก็เลยรู้สึกเพลิดเพลินกับความเป็นพรหมจรรย์มา พักใหญ่เลย รู้สึกว่าชีวิตมันอิสระมาก จะไปไหนทำอะไรไม่ต้องบอกใครไม่ต้องคุยกับใคร ไปได้เลยอยากทำอะไรทำได้เลย โอ้ชีวิตมันดีมาก แต่อยู่ๆก็มีคนมาขอแต่งงานด้วย ผมก็ ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ละกรรม ก็เลยบอกว่าโอเค เพราะชีวิตนี้ไม่เคยแต่งงานไม่เคยอยู่กับผู้หญิง ก็เลยคิดว่าน่าลอง ก็เลยตัดสินใจแต่งงาน เป็นครั้งแรกในชีวิต ซึ่ง มันก็ทำให้ผมได้เห็นว่าเออชีวิตคู่เนี่ย ก็ แปลกดีนะ มันมี หลายๆอย่าง เข้ามาพร้อมๆกัน มีทั้งสิ่งที่ อยากจะทำ ก็ได้ทำ มีทั้งสิ่งที่ไม่อยากทำก็ได้ทำ มันไม่เหมือนอยู่คนเดียว แต่เราก็สามารถที่จะปรับตัวได้อยู่ด้วยกันได้ ทีนี้เวลา อยู่ด้วยกันเป็นชีวิตคู่เนี่ยผมก็มองว่าชีวิตคนอื่นๆเนี่ยเวลาแต่งงานกันมันน่าเบื่อมาก ใหม่ๆเนี่ยมันดูหวานสดชื่น แต่อยู่ไปสักพักเนี่ยมันจะน่าเบื่อขึ้นมา คนทั้งสองคนก็จะเริ่มเบื่อกัน ไม่พูดกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แยกกันอยู่บ้าง สารพัดอย่าง ซึ่งมันเป็นปัญหาที่น่าเบื่อหน่ายมาก ผมก็เลยมาคิดว่าถ้าเราจะไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้เป็นไปได้ไหม ผมก็เลยมาฝึก คิดถึงว่า เราจะเคารพคนอื่นเหมือนเคารพตัวเองได้อย่างไร เพื่อที่เราจะได้เข้าใจเขา เกื้อหนุนเขาส่งเสริมเขาเพื่อให้เขาเป็นอย่างที่เขาอยากจะเป็น และเราก็จะได้ ประนีประนอมกันเราจะได้ไม่ทะเลาะกันเราจะเกื้อหนุนกันมากกว่าที่จะมาทะเลาะกัน อันนี้ก็เลยทำให้ชีวิตการแต่งงานเนี่ย เป็นการฝึกฝนตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตผม มันทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก ฟังคนอื่นมากขึ้น โดยเฉพาะคู่ชีวิตของเรา ฟังเขามากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจเขามากขึ้น ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันยากมากที่จะฟังคนอื่น อะไรก็ตามที่เขาพูดมา ถ้ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิด เราก็จะโพล่งไปเลย ก็คือ ไม่ฟังเราถูกที่สุด โดยเฉพาะที่เกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ดีกว่า เรา ฉลาดกว่า เราทำอะไรได้มากกว่า ซึ่งอันนี้คือความคิดที่ ผิดพลาดและก็ทำให้เกิดปัญหาเยอะมากในชีวิตของผม แต่พอฝึกที่จะฟังเขามากขึ้น พยายามที่จะเข้าใจมากขึ้น โดยไม่คิดถึงตัวเองมากนัก มันทำให้ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลายอย่างรวดเร็ว การฟัง ด้วยความตั้งใจ ฟังโดยไม่ใช้อารมณ์ระหว่างคู่ชีวิตเนี่ย มันทำให้เกิดการใช้เหตุผลมากขึ้นในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็ทำให้รู้สึกดีมาก ดีเกิดการพัฒนา ภายในของแต่ละคนมากขึ้น ในที่สุดก็พบว่า ชีวิตเราอยู่ด้วยกันไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเรื่อง ละหองละแหงไม่จำเป็นต้องอิจฉาริษยาตราบใดที่เรา คุยกันได้ ใช้เหตุผลเข้าหากันไม่ใช้อารมณ์เลยเนี่ยปัญหามันแทบจะไม่มีเลย ผมก็เลยรู้สึกว่า มันสนุกดีนะชีวิตคู่ มันคือ โรงเรียนคือมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่มากที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงจิตใจของเราและของคนอื่น ได้ดีมาก ต่อมา ชีวิตแต่งงานครั้งแรก ก็จบลงก็ต้องจบลงเพราะว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะอยู่ แบบผมได้มันเหงาเกินไปสำหรับเขา เขาเป็นคนเมืองเป็นคนที่อยากอยู่ในเมือง อาอยากจะมีกิจกรรมมีนั่นมีนี่บ่อยๆแต่ผมต้องพาเขาไปอยู่กลางทุ่งนา ที่โดดเดี่ยว ซึ่งผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันที่ต้องพาเขาไปอยู่แบบนั้น เขาก็เป็นทุกข์มาก เพราะไม่ใช่ สิ่งที่เขาเติบโตมาไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยในที่สุดเราก็เลยต้อง เลิกกันแยกทางกัน แต่เราไม่ได้มีความ บาดหมางอะไรกันเลย เรา เลิกกันด้วยความรู้สึกที่ดีมากแล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อันนี้คือ การเรียนรู้ ว่าความรักเป็นสิ่งที่จัดการได้ และต่อมา ผมก็ได้แต่งงานรอบที่สอง ซึ่งรอบที่สองเนี่ย ผมก็ได้คุยกัน ตั้งแต่แรกเลยว่า เรา แต่งงานกันเนี่ยคือการตกลงที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาร่วมเฉพาะความสุข เราจะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเราจะทำให้ความทุกข์เป็นความสนุกได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ในใจ แต่ผมบอกกับเขาว่า เราแต่งงานกันเนี่ย เราไม่ได้ครอบครองซึ่งกันและกันนะเขาต้องได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำเขาฝันยังไงขอให้ได้ทำอย่างนั้นต่อไป ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดมานานเพราะผมเห็นชีวิตคนจำนวนมาก ก่อนแต่งงานทุกคนมีจินตนาการมีความฝันอยากทำนั่นอยากทำนี่อยากไปเที่ยวนั่นอยากไปเที่ยวนี่เยอะแยะไปหมดเลย แต่พอแต่งงานกันปุ๊บปรากฏว่าทุกอย่างจบลงหมดเลย ไปไหนก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน กับครอบครัวต้องทำงานหาเงินต้องดิ้นรนยิ่งมีลูกขึ้นมายิ่งจบเลยหมายความว่าชีวิตมันจบไปแล้ว ผมไม่อยากจะเห็นชีวิตคู่เป็นแบบนั้น เราก็เลยคุยกันว่า แต่งงานกัน แต่อยากจะให้ความฝันของแต่ละคนยังลุกโชนอยู่ ยังได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยู่ และเราไม่อยากจะให้ ความรักของเราเนี่ยเป็นเหมือนคู่อื่นๆที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาความหึงหวง การที่ทำให้คนไม่มีอิสระเลย เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย เราก็เลยคุยกันว่า ถ้า เราแต่งงานกันเนี่ยทุกคน มีอิสระภาพ แล้วผมก็บอกว่าผมเคารพ ในตัวเขาเท่ากับเคารพตัวผมเอง ซึ่งถ้าเขาเห็นว่า วันใดวันหนึ่งเนี่ยผมไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งสิ่งสิ่งที่เขาต้องการได้ ผมไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เขา วาดฝันไว้ในตอนแรก เขาจะต้องหาคนใหม่ และผมจะต้องสนับสนุนให้เขาหาคนใหม่ด้วย เพื่อ เขาจะได้ ใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่ จะได้ทำสิ่งที่เขาฝันให้เป็นจริง ผมก็พูด ลักษณะนี้แล้วก็คุยกัน จากนั้นเราก็อยู่กันมา ปรากฏว่ามันดีมากการคุยกัน โดยไม่ใช้อารมณ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมันทำให้ชีวิตคู่เป็นการ ร่วมเดินทาง ไปด้วยกัน ในการเดินทางของชีวิตเนี่ย หลายๆครั้งมันจะเจออุปสรรคเจอความยากลำบากเจอความทุกข์ความเครียดความกลุ้มมากมาย แต่เราจะทำให้ความทุกข์ความเครียดความกลุ้มมันสนุกได้ยังไง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ผมรู้สึกว่ามันสนุกตรงเนี้ยสนุกตรงที่ว่าพอเราคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย ความทุกข์ไม่ใช่ประเด็นแล้ว ความเครียดความกุ้มไม่ใช่ปัญหา เราสามารถผ่านมันไปได้หมดเลย ด้วยความสนุกสนาน ทีนี้พอเราฝึกที่จะไม่ครอบครองซึ่งกันและกันเนี่ย มันทำให้แต่ละคนมีอิสระอย่างมาก แต่ละคนก็ไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากไปไหนกับใครก็ไปได้หมดเลยโดยไม่มีคำว่าอิจฉาริษยาตามหลัง เราไม่เคย โทรเช็คโทรตามกันว่าไปไหนอยู่กับใครทำอะไรอยู่ไม่มีแบบนี้เลย เราเคารพ เชื่อใจซึ่งกันและกัน ที่สำคัญคือผมมั่นใจในตัวผม พอผมมั่นใจในตัวผมว่า ผมมั่นคงเนี่ย เขาก็รู้สึกมั่นคงไปด้วย ก็เลยทำให้เขาไม่กังวลกับตัวผมทั้งทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนที่เดินทางมาก ไปกับคนจำนวนมากหลายๆครั้งนอน ที่บ้านของผู้หญิงนอนในห้องของผู้หญิงสองต่อสองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นประจำแต่ผมก็ไว้ใจตัวเองสูงมาก ฉะนั้น คู่ชีวิตผมก็เลยไม่กังวลเลย อันนี้คือ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า ความรักเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ ความรักเป็นสิ่งที่ทำให้สนุกได้ ความรัก คือสิ่งที่เกื้อกูลให้เราเนี่ย ได้รู้สึกไม่เหงาในการเดินทางไปสู่จุดหมายที่เราอยากจะไป ก็คือเป้าหมายของชีวิตคืออะไร เรา ส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มันเป็นสิ่งที่งดงาม แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าความรักเริ่มต้นด้วยอารมณ์เนี่ย มันจะเป็นความโกรธ ความเครียดแค้นความหึงหวง ผุดขึ้นมาสิ่งที่ไม่เป็นปัญหาก็จะกลายเป็นปัญหาเต็มไปหมดเลย มันน่าเบื่อมาก มันน่าเบื่อจริงๆมันทำให้ผมรู้สึก เสียดายมากเห็นคนหล่อๆเห็นคนสวยๆหลายๆคน โอ้ชีวิตเขานี่น่าจะดีมากนะมันเพอร์เฟกต์มากมันสมบูรณ์มากทุกอย่างเลยแต่อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้ แป๊บเดียวก็เลิกกันแป๊บเดียวก็เลิกกันในที่สุดแก่ลงก็ยังไม่มี เพื่อนชีวิตจริงๆเลย แต่ละคนก็เข้ามาด้วยหน้ากากด้วยอารมณ์ ซึ่ง ไม่ได้จริงใจไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจริงๆมันไม่รู้สึกอบอุ่น มันไม่รู้สึกผูกพันมันไม่รู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวที่จะก้าวไปด้วยกันที่เต็มไปด้วยพลัง อันเนี้ย คือสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายแล้ววันนี้ผมรู้สึกว่าชีวิตคู่ของผมเนี่ย ได้ถูกออกแบบมาและถูกฝึกมาทำให้มัน ง่ายเบาสบาย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากเราเคารพซึ่งกันและกันเหมือนเคารพตัวเอง เราไว้ใจซึ่งกันและกันเหมือนไว้ใจตัวเอง ดังนั้นเราจึงเหมือนกับชีวิต เป็นชีวิตเดียวกัน แต่เราไม่ได้เป็นชีวิตเดียวกัน เขาก็มีอิสระของเขาผมก็มีอิสระของผม นี่คือความงดงามของการ อยู่ร่วมกัน ผมคิดว่า ชีวิตรัก เป็นสิ่งที่ออกแบบได้ ถ้าเราตั้งใจที่จะอยู่เหนือพรหมลิขิต อยู่เหนือโชคชะตาเนี่ย มันเป็นอะไรที่สนุกงดงาม และก็เพลิดเพลิน ลองดูไหมครับ ลองอยู่ด้วยกันโดยไม่ใช้อารมณ์ดูสิครับ แล้วเราจะรู้สึกว่า มันดีมาก ลองเลยผมลองมาแล้วครับ